ครับผมส่วนทางด้านนายกิตติศักดิ์รัตนวราหะนะครับสมาชิกวุฒิสภาได้มีการค้านในการตั้งสสรแก้รัฐธรรมนูญรายมาตรานะครับแล้วก็มองว่าการที่มีม็อบมากดดันนะครับจะไม่มีผลต่อการตัดสินใจลั่นอำนาจแก้ไขอยู่ที่สวครับ นายกิตติศักดิ์รัตนวราหะสมาชิกวุฒิสภาได้กล่าวว่ากลุ่มสวอิสระ หกสิบ คนได้มีการพูดคุยถึงแนวทางการแก้ไขรัฐธรรมนูญและทิศทางการลงมติที่จะต้องเป็นไปในทิศทางเดียวกันโดยไม่ต้องมีสัญญาใจใดๆเพราะที่ผ่านมาก็พูดคุยมาโดยตลอดและมีความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันส่วนจะสนับสนุนให้ผ่านวาระแรกไปก่อนหรือไม่ต้องพูดคุยกันก่อนยอมรับว่ากลุ่ม หกสิบ สวเห็นปัญหาและจุดอ่อนของรัฐธรรมนูญมาโดยตลอดแต่ก็มีส่วนดีเรื่องของการป้องกันการทุจริตขณะเดียวกันกลุ่ม หกสิบ สวก็มีแนวทางห้ามแตะต้องหมวดที่หนึ่งและหมวดที่สองเด็ดขาดส่วนการให้มีสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือว่าสสรมาร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับนั้นเห็นว่าสิ้นเปลืองเวลาและเปลืองงบประมาณเพราะการแก้ไขสามารถทำได้เป็นรายมาตราโดยมีสสและสวร่วมกันอีกทั้งยังกังวลว่าการตั้งสสรจะได้อย่างที่คิดหรือไม่หากร่างไปในทางใดทางหนึ่งความขัดแย้งจะเกิดขึ้นหรือไม่แต่ที่ไม่เห็นด้วยให้มีสสรไม่ได้กังวลว่าสวจะไม่มีโอกาสร่วมร่างรัฐธรรมนูญเพราะว่าสวไม่เคยหวงอำนาจและการมีสสรในอดีตใช้เวลาร่างกันถึงสิบปีด้วยซ้ำซึ่งถ้าซึ่งถ้าให้พูดกันตรงๆอำนาจจะแก้หรือไม่แก้ก็อยู่ที่สว ร้อยเปอร์เซ็นต์ และถ้าใช้ม็อบมากดดันก็ไม่มีผลต่อการตัดสินใจเพราะหากในอนาคตไม่ชอบอะไรก็ยกกลุ่มมาประท้วง บ้านเมืองก็จะ <coughs> ขออภัยครับบ้านเมืองก็จะอยู่ไม่ได้นะครับขณะเดียวกันหากไม่ใช้สสรร่างรัฐธรรมนูญอาจถูกมองว่าไม่เป็นรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนหรือไม่ทางด้านนายกิตติศักดิ์ได้กล่าวว่าที่ผ่านมาเคยมีฉบับใดเป็นของประชาชน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่เพราะว่ารัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่มองว่าไม่ใช่ฉบับประชาชนก็ผ่านการทำประชามติจากประชาชนจาก สิบหก ล้านเสียงเห็นด้วยจึงตั้งคำถามว่าเขาเหล่านั้นไม่ใช่ประชาชนหรืออย่างไร
นี้ผมเรียนตามตรงว่าเราจะ เราจะคิดว่าไม่ได้มาจากประชาชน การประชาทำประชามติรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ผ่านประชามติจากพี่น้องประชาชน สิบหก ล้านเสียง บทเฉพาะกาล สิบห้า ล้านกว่าเสียง นะครับ เขาเหล่านั้นไม่ใช่ประชาชนหรือ ถูกไหมครับ กฎกติกาเดียวกันกับสสเป๊ะ แต่ว่าสสนั้นเขาต้องไปผ่านการเลือกตั้งในครั้งหนึ่งนะครับอันนี้คือข้อเท็จจริงแต่การที่สวมาครั้งนี้ แน่นอนอ่ะมาจากรัฐธรรมนูญเดียวกัน ผ่านการประชามติเหมือนสสมา แต่แต่ก็ ต้องยอมรับว่าสสเขาต้องไปเลือกตั้ง <coughs> อีกครั้งหนึ่งนะครับ แค่นั้นเอง
ส่วนอำนาจของสวในการร่วมเลือกนายกรัฐมนตรี นายกิตติศักดิ์ได้มองว่าหมดความจำเป็นแล้ว และหากยังขืนเอาไว้ต่อไปบ้านเมืองจะไม่สงบสุขอย่างแน่นอน จึงยินดีให้แก้มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง แต่หากตัดบทเฉพาะกาลออกไปเลย โดยไม่ให้มีสวนั้น ก็ต้องมีการตั้งข้อสังเกตว่าแล้วใครจะเป็นผู้พิจารณากฎหมาย อีกทั้งจะเป็นการขัดรัฐธรรมนูญด้วยครับ